ตอนนี้นะคะ Reserve คืออะไรนะคะ Reserve จะเป็นนะคะเขาบอกว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญในการยึดนะคะสุขภาพชีวิตที่ยืนยาวให้เรานะคะเขาบอกว่า Reserve เนี่ยจะไม่ใช่แค่ทำให้เรามีอายุยืนยาวมากขึ้นเราอยากมีอายุยืนกันใช่ไหมคะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเราอยากมีอายุยืนอย่างแข็งแรงนะคะซึ่งกุญแจดอกสำคัญดอกนี้ก็คือเจ้าตัว Reserve นี่เองนะคะสารสำคัญใน Reserve นะคะตัวนางเอกใน Reserve ก็คือเจ้าตัว resveratrol กับตัวโพลีฟีนอลนะคะสองตัวนี้คืออะไรคะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะคะ เขาบอกว่าใน Reserve เนี่ยนะคะหนึ่งซองเล็กๆที่เดี๋ยวเราจะได้ดูได้เห็นแล้วก็ได้ทานกันด้วยนะคะวันนี้นะคะจะประกอบด้วยนะคะ สารสกัดจากนะคะอันนี้เลยนางเอกของเราน้ำองุ่นแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะเข้มข้นนะคะเชอรี่นะคะเชอรี่เข้มข้นน้ำทับทิมชาเขียวอาคาอิเบอรี่นะคะบลูเบอรี่แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะอุดมสมบูรณ์ไหมคะ สมบูรณ์นะคะทีนี้ไม่ใช่แค่หลายๆคนจะมองว่าแค่เขาเป็นน้ำผลไม้นะคะทำไมจะต้องมาทานน้ำผลไม้กันในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะไม่ใช่แค่น้ำผลไม้เขาแตกต่างจากน้ำผลไม้อื่นๆอย่างไรบ้างนะคะเขาบอกว่านะคะ resveratrol เนี่ยนะคะเป็นสารสกัดที่มาจากส่วนของเปลือกเมล็ดองุ่นนะคะไม่ใช่แค่องุ่นไม่ใช่แค่น้ำองุ่นนะคะแต่ว่าต้องเป็นสารสกัดจากเปลือกเมล็ดองุ่นนะคะซึ่งทำให้อยู่ในรูปของเจลเพราะฉะนั้นดื่มง่ายไหมคะ อร่อยไหม แล้วถ้าบอกว่าเป็นอาหารเสริมน่ากินไหมคะน่ากินน่าทานไหมคะ นะคะเมื่อเปรียบเทียบกับเป็นเม็ดๆให้กลืนเข้าไปเนาะ แถมยังต้องดื่มน้ำตามเยอะๆอร่อยก็ไม่อร่อยนะคะและนอกจากนั้นเขาไม่ใช่แค่ทำให้เป็นรูปเจลทำให้ดื่มอร่อยแค่นั้นนะคะเขาบอกว่าเจ้าตัว Reserve ของเราเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีกว่าพวกสารสกัดที่อยู่ในรูปแคปซูลถึงสองร้อยเท่านะคะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเรากินรับประทานยาเป็นเม็ดเป็นแคปซูลนะคะกว่าจะเข้าไปกว่าจะดูดซึมก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะในขณะที่ตัว Reserve ของเรานะคะเป็นเจลเป็นในรูปเจลดูดเข้าไปแป๊บหนึ่งนะคะไม่ถึงห้านาทีก็ดูดซึมได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วนะคะเขาจะช่วยทำอะไรได้บ้างนะคะสารทั้งหมดเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่ร่วมกันในการนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งนะคะระงับการเจริญเติบโตของพวกเนื้อเยื่อที่ผิดปกติทั้งหลายนะคะลดอาการอักเสบต่างๆนะคะคนที่เจ็บข้อนะคะพวกนี้ช่วยได้นะคะลดความเสี่ยงต่อการเป็นความดันโลหิตสูงโรคหัวใจล้มเหลวนะคะซึ่งจะสังเกตเห็นว่าพวกนี้จะมาเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเมื่อเรามีฐานะดีขึ้นนะคะมีอะไรตามมาคะนะคะหลังจากได้เงินเป็นแสนเป็นล้านต่อเดือนกันแล้วอะไรตามมาด้วยรู้ไหมเรากินเยอะขึ้นเราไม่ค่อยออกกำลังกายโรคต่างๆตามมาด้วยนะคะถ้าจะเอาเงินที่ได้มาไปรักษาโรคต่างๆก็กระไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเอามาซื้อ Reserve ทานกันดีกว่าค่ะนะคะ อ่ะนะคะทีนี้มาดูนะคะนอกจากนั้นนะคะเขายังมีอุดมไปด้วยพวกแอนโทไซยานินนะคะซึ่งมาจากพวกนะคะบลูเบอรี่นะคะพวกอาไคเบอรี่นะคะพวกเบอรี่ทั้งหมดที่เราบอกอยู่เนี่ยนะคะเขาจะเป็นเขาจะได้ชื่อว่าเป็นพวกนะคะ superfruit ก็คือเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยนะคะบางยี่ห้อเขาก็จะมีแค่น้ำทับทิมบางยี่ห้อมีแค่อาไคเบอรี่นะคะบางยี่ห้อก็มีแค่บลูเบอรี่นะคะแต่ของเราอุดมไปด้วยหลายๆตัวเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเขายังอุดมไปด้วยพวกกรดอะมิโนจำเป็นที่ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหารนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องย่อยอาหารโดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นนะคะเริ่มเข้าเลขสี่เลขห้าจะเริ่มท้องอืดง่ายขึ้นเพราะระบบการย่อยอาหารจะไม่ค่อยดีนะคะตัว Reserve จะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราดีขึ้นนะคะเขาบอกว่านะคะคอนเซปต์ของ Reserve เนี่ยนะคะ เขาจะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่เหมือนสภาวะที่ขาดอาหารนะคะปกติเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายถ้าปกติเปรียบเทียบเนี่ยระหว่างคนที่ผอมกับคนที่อ้วนเขาบอกว่าคนที่ผอมเนี่ยนะคะหรือว่ารับประทานอาหารในขณะที่จำกัดเนี่ยจะมีอายุอยู่ได้ยืนยาวกว่าคนที่อ้วนๆนะคะเพราะว่าเขามีการเปรียบเทียบนะคะอันนี้เขาไม่เปรียบเทียบกับคนแล้วนะคะเขาทดลองในหนูนะคะเขาจับหนูมาตัวนึงนะคะให้กินอาหารจนอ้วนเลยให้กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนไม่ต้องทำอะไรมากสบายเชียร์มันก็อ้วนกลมส่วนหนูอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ให้อยู่ในสภาวะของการจำกัดอาหารได้รับอาหารเป็นมื้อในปริมาณที่ไม่เยอะมากนะคะปรากฏว่านะคะหนูตัวที่ถูกจำกัดอาหารเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงกว่านะคะแล้วก็มีอายุยืนยาวกว่าหนูที่อ้วนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัว Reserve เนี่ยจะทำหน้าที่เข้าไปคล้ายๆกันนะคะตัว สารสำคัญที่อยู่ในเมล็ดองุ่นของเราเนี่ยนะคะตัว resveratrol เนี่ยจะทำให้ร่างกายเราอยู่เหมือนสภาวะจำกัดอาหารโดยที่เราไม่ต้องจับจำกัดอาหารในปริมาณที่มากเกินไปยังสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Reserve เลยทำให้เราสามารถที่จะมีอายุยืนยาวอย่างแข็งแรงได้นะคะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของ Reserve เลยนะคะทำให้เรามีอายุยืนยาวแต่แข็งแรงนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ resveratrol ยังช่วยลดโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็หัวใจล้มเหลวนะคะซึ่งเป็นอัตราการตายที่เพิ่มขึ้นสำหรับผู้สูงอายุปัจจุบันของเรานะคะ นอกจากนั้นนะคะเขายังช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยปกติหรือผู้ป่วยเบาหวานนะคะมีการทดลองพบว่าตัว Reserve เนี่ยสามารถที่จะช่วยนะคะตัว resveratrol ที่อยู่ใน Reserve เนี่ยนะคะสามารถที่จะช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเลือดได้โดยที่เขายังใช้ชีวิตตามปกตินะคะ และนอกจากนั้นนะคะยังช่วยลดโอกาสในการเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งต่างๆนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสในการต่อต้านพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆในร่างกายเราด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะเราไม่ได้มีแค่น้ำสกัดไม่ได้มีแค่สารสกัดจากเปลือกเมล็ดองุ่น ขอโทษค่ะเปลือกของผลองุ่นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นน้ำองุ่นเรายังมีตัวน้ำเชอรี่เข้มข้นนะคะซึ่งเขาบอกว่าน้ำเชอรี่เข้มข้นตัวนี้นะคะสามารถที่จะอุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะที่สูงกว่าส้มถึง สามสิบถึงแปดสิบ เท่ามีสารมีสารแอนโทไซยานินนะคะอันนี้ก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเหมือนกันช่วยเสริมกับเจ้าตัว เลส resveratrol ของเรานะคะแล้วก็ช่วยปกป้องอาการอักเสบนะคะพวกคนที่ออกกำลังกายกล้ามเนื้ออักเสบบ่อยๆนะคะหรือว่าคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยจะมีการอักเสบบริเวณข้อได้บ่อยขึ้นนะคะตัวนี้จะช่วยได้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ สารตัวต่อมาแทบไม่ต้องพูดถึงเยอะเลยนะคะสารสกัดจากน้ำทับทิมนะคะตัวนี้อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราแก่อย่างรวดเร็วแก่ก่อนวัยนะคะและนอกจากนั้นนะคะก็ยังทำให้เกิดพวกโรคมะเร็งนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะคนที่นะคะอาการเริ่มมีอายุมากขึ้นเริ่มหลงหลงลืมลืมนะคะวันนี้เอ๊ะกำลังจะออกจากบ้านอ้าวยังไม่ได้ปิดนู่นยังไม่ได้ปิดนี่กลับไปใหม่นะคะตัวนะคะสารสกัดจากน้ำทับทิมจะช่วยเราได้นะคะแล้วก็ยังช่วยปรับระดับฮอร์โมนให้เป็นปกติมากขึ้นนะคะช่วยฟอกเลือดช่วยระดับการไหลเวียนของเลือดนะคะน่าทานไหมคะผ่านไปสามตัว น่าจะแจกเพิ่มอีกซองเนาะ <laughs> ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเขายังอุดมไปด้วยอะไคเบอรี่นะคะตัวนี้เป็นพืชที่เป็น superfruit อีกแล้วนะคะอุดมไปด้วยนะคะสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกแล้วนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะแล้วก็ตัวนี้สำคัญนะคะช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะใครเริ่มสะสมคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์รีบดื่มเยอะๆนะคะจะได้ช่วยขจัดออกไปนะคะนอกจากนั้นค่ะอีกตัวหนึ่งบลูเบอรี่เข้มข้นนะคะตัวนี้นอกจากทำให้รสอร่อยขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังทำให้สุขภาพตาของเราดีขึ้นด้วยค่ะคนที่ตากแดดเยอะๆนะคะต้องขับรถแล้วเจอแสงแดดนะคะหรือว่าคนที่ใช้สายตาตอนอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เยอะๆเนี่ยตาจะมือตาจะเมื่อยล้าเร็วนะคะตาจะทำให้เกิดระยะยาวเนี่ยมีโอกาสเป็นต้อกระจกหรือว่าต้อหินได้เยอะขึ้นนะคะถ้าเกิดรับประทานตัวรีเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าตาเนี่ยจะชุ่มชื้นขึ้นตาไม่แห้งนะคะแล้วก็มองเห็นตอนกลางคืนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ คนที่เป็นพวกระบบเส้นเลือดนะคะเส้นเลือดขอดนะคะภาวะเส้นเลือดตีบพวกนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเส้นเลือดเนี่ยจะต้องรับประทานอย่างต่อเนื่องในระยะเวลายาวพอสมควรนะคะ นอกจากนั้นค่ะตัวที่เรารู้กันมานานแล้วว่าดีกับร่างกายนะคะ ก็คือตัวอะโลเวล่าหรือว่าว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะตัวนี้จะช่วยในการเรื่องทำให้ช่วยระบบเรื่องการย่อยอาหารนะคะแล้วก็ลำไส้เราสะอาดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบทานจุกจิกแล้วก็ไม่ค่อยทานพวกกากอาหารนะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ลำไส้เราดีขึ้นด้วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะตัวที่สำคัญมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะชาเขียวนะคะเราจะเคยได้ยินว่าคนญี่ปุ่นสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงเพราะเขาดื่มชาเขียวกันเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลืมไม่ได้ที่จะเอามาใส่เข้าไปในรีเสิร์ชของเรานะคะเพื่อจะช่วยนะคะตัวชาเขียวจะมีทั้งตัว epicatechin นะคะพวกนี้จะช่วยในการต่อต้านนะคะสารพิษแล้วก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งนะคะนอกจากนั้นนะคะเขายังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะถ้าเกิดใครสังเกตดีๆจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยอ้วน นะคะถึงแม้เขาจะรับประทานอาหารที่อาหารของเขาเนี่ยบ้านเขาบ้านเราทานนมพร่องมันเนยบ้านเขาทานนมเพิ่มมันเนยแต่เขาก็ยังไม่อ้วนเพราะว่านอกจากเขาเดินเยอะแล้วเขายังรับประทานชาเขียวซึ่งชาเขียวเนี่ยจะช่วยในการลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ อันต่อมานะคะเขาก็ยังช่วยนะคะตัวคลอโรฟิลเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ในการช่วยเรื่องการทำงานของเม็ดเลือดแล้วก็ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายเรานะคะ ทีนี้มาดูว่าฟังแล้วยังต้องตอบอีกไหมว่าทำไมต้องดื่มรีเซิร์ฟ นะคะไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะคะเพราะว่าการทำงานทั้งหมดเนี่ยนะคะเขาช่วยในการทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะช่วยปกป้องร่างกายจากเราจากอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ยังช่วยทำให้นะคะโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคความดันสูงนะคะพวกนี้ดีขึ้นหมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าแล้วทำไมถึงต้องทำมาเป็นซองทำเป็นเม็ดเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขาทำกันได้ไหมนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าในการที่ทำให้รีเซิร์ฟเป็นรูปของไบโอเจลเนี่ยจะทำให้ตัวรีเซิร์ฟเนี่ยดูดซึมได้ทันทีที่เราดื่มเข้าไปนะคะไม่เกินห้านาทีเขาสามารถดูดซึมได้เลยในขณะที่ถ้าเราทำเป็นเม็ดเนี่ยนะคะถ้าเกิดเรารับประทานยาดีๆยี่ห้อดีๆเขาก็จะแตกตัวง่ายแล้วก็ดูดซึมดีนะคะแต่นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางยี่ห้อเข้าไปเป็นเม็ดก็ออกมาเป็นเม็ดนะคะเสียไปเสียเงินไปกล่องละพันสองพันออกมาก็พันสองพันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีเซิร์ฟทานเข้าไปซองหนึ่งมั่นใจได้เลยว่าเขาดูดซึมได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในรูปของเหลวนะคะ ทีนี้นะคะแล้วเขาบอกว่าทานเยอะๆได้ไหมอะอร่อยอยากทานวันละหลายๆซองเลยนะคะจนไม่เป็นไรขอทานก่อนอร่อยดีนะคะสุขภาพดีด้วยนะคะเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้มีความปลอดภัยแล้วก็ได้รับอย.แล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะทานเยอะเกินไปแล้วจะมีอันตรายหรือเปล่านะคะก็เหมือนกับเราทานน้ำผลไม้ทั่วๆไปเพียงแต่ว่าเป็นน้ำผลไม้ที่เข้มข้นมากตัวหนึ่งนะคะเหมือนอาหารอีกตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเกิดถ้าเกิดไวๆกับพวกสารอาหารบางตัวอาจจะเกิดอาการมวนท้องเล็กน้อยซึ่งไม่ค่อยได้มีเยอะมากนะคะอาการอาการนี้นะคะบางท่านอาจจะมีการปวดหัวบ้างเพราะว่าตัวนี้จะช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในร่างกายเราดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำตาลเร็วขึ้นอาจจะมีการปวดหัวแต่ถ้าเกิดทานอย่างต่อเนื่องอาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะคะทีนี้นะคะวิธีทานให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะเน้นว่านะคะควรจะทานอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการรับประทานเนี่ยควรจะรับประทานเวลาท้องว่างนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุดนะคะช่วงเวลาที่รับประทานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถรับประทานได้ตอนเช้าตอนตื่นนอนมาเนี่ยจะดีมากเพราะว่าการที่เราไปเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระตอนเช้าเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นฟูแล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่เราก็จะสดชื่นนะคะกระปรี้กระเปร่าและถ้าเป็นไปได้เนี่ยก่อนนอนก็ควรทานเพื่อที่จะให้ช่วงที่เรานอนเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายเรากำลังฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะถ้าเรามีสารอาหารเข้าไปช่วยในการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยตอนตื่นมาเราก็จะสดชื่นอีกเช่นกันนะคะ ระยะเวลานะคะก็รับประทานกันตั้งแต่ สองถึงสาม สัปดาห์ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะส่วนเรื่องความรู้สึกที่ดีขึ้นทั้งตัวเนี่ยจะรู้สึกตั้งแต่บางคนถ้าไวเนี่ยก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะอย่างต่อเนื่องก็จะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับ Reserve คร่าวๆ